งานมีเงินมาด้วยความไม่ได้และใช้แข็งแกร่งก็อยู่ไม่ไกล
เขาใช้นี่ ใช้อะไรสระผมบอกสิ
แฟบ
นี่
อะไรเนี่ย เอาแล้วแล้วมานี่เอาไปเอ้าไม่ใช่วาวโต้ วาวโต้ไม่อยู่เอาวาวน้ำมาก่อน ไปเลย
หอยเกาหลีก็หอยไทยอะทำไมอะมันต่างกันยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ถามพี่ก็ได้พี่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาทิชชู่
เฮ้ยหรือหนูใส่ปลาร้าเยอะไปวะเมื่อกี้
มันไม่เกี่ยวกับว่าใส่เยอะใส่มากหรอก มันเกี่ยวกับปลาร้ายี่ห้อปลาร้า แต่ฉันก็ยังไม่รู้ ว่าเขาจะต้อนรับขับสู้เพียงไหน ทำไมที่นี่ ผีบ้านผีเรือนดุจังเลย ทำไมอ่ะ ท่านพ่อคะ เอ่อดิฉันคงไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้